หากคุณมีปัญหาคุมจำนวนแมลงสาบเยอรมันไม่ได้แม้วางเจลไปแล้ว ได้ทำการเปลี่ยนเจลเป็นสารออกฤทธิ์ชนิดอื่นๆทุก 3 เดือนหรือยัง มีงานวิจัยมากมายที่พบว่าแมลงสาบเยอรมันมีการพัฒนาการดื้อยาต่อสารไซเปอร์เมทริน ฟิโปรนิล อินด็อกซาคาร์บ นอกจากนั้นแมลงสาบเยอรมันยังมีการปรับพฤติกรรมไม่กินเจลหรือเหยื่อที่มีน้ำตาลกลูโคสในส่วนผสมอีก ถ้าคุณยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนเจลเป็นสารออกฤทธิ์ชนิดอื่นทุก 3 เดือนต้องเวนเดตต้าไนโตรของญี่ปุ่น จากการทดสอบเวนเดตต้าไนโตรออกฤทธิ์ได้ดีกว่าเจลที่มีอินด็อกซาคาร์บและฟิโปรนิลเป็นสารออกฤทธิ์ นอกจากนั้นในครัวที่มีเศษอาหารแข็งมาก แมลงสาบจะได้กินเจลไม่พอทำให้ตาย เวนเดตต้าไนโตรสามารถทำให้แมลงสาบได้กินเจลปริมาณน้อยกลายเป็นหมันและทำให้ไข่ฝ่อ ควรวางเจลแมลงสาบเวนเดตต้าไนโตรหรือเจลยี่ห้ออื่นทุกชนิดในสถานี จากวิดีโอจะเห็นว่าเจลแมลงสาบที่ปนเปื้อนแม้กระทั่งสเปรย์ปรับอากาศ แมลงสาบจะหลีกเลี่ยงการกิน แต่ยังกินเจลแมลงสาบที่อยู่ในสถานีและไม่ปนเปื้อนอยู่ตามปกติ นึกถึงเจลแมลงสาบต้องเวนเดตต้าไนโตรของญี่ปุ่นเท่านั้น